ได้เวลาชิมค่ะ แงวแงวแงว ก็คลุกเคล้ามันให้เข้ากันนะคะ อันนี้คือสาคูแท้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันสีมันจะเป็นสีแบบสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ก็น่าทานมากค่ะ ชิมนะ กลมกล่อมค่ะ มือใหม่หัดทำครั้งแรกนะคะ
ใครสนใจตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ หัวใจก็คือสาคูแท้ๆนะคะ สัก2ถ้วยตวง แล้วก็ใบเตยค่ะ สัก 3-4 ใบมัดขมวดกันใส่ลงไปในหม้อแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วแต่ชอบหวานชอบอะไรเนาะ อันนึงก็คือฟักทองบัตเตอร์นัทค่ะ แต่ใส่ข้าวโพดแทนก็ได้นะคะ หอมดี บังเอิญที่บ้านไม่มีข้าวโพดค่ะ ก็เลยใช้ฟักทองตัวนี้แทนนะคะ ตอนนี้สำคัญมากนะคะ เราต้องใส่สาคูตอนที่น้ำเดือดเยอะๆนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ อีกมือหนึ่งก็คนไปในทิศทางเดียวกันค่ะ อันนี้แม่นุ้งหนิงช่วยคนนะคะ
เราต้องทยอยโรยไปตอนที่มันน้ำเดือดๆนะคะ คนไว้อย่าถึง คนแบบนี้นะคะแม่เท่าคนไม่ไหวแล้วเพราะมันจะเริ่มเหนียวแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็ใส่ เดี๋ยวเราเบาไฟหน่อยแล้วนะคะ
อันนี้ขอแถมใส่ลำไยด้วยนะคะ ลำไยเนี่ยหนิ่งแช่แข็งไว้นานแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยลำไยเยอะๆนะคะ มันก็ยังสภาพโอเคค่ะ เพราะเราฟรีซไว้ เนี่ยเพื่อนๆก็เอามาใช้ได้เลยนะคะ มันก็จะหอมฟินไปอีกแบบนึงเลยค่ะ
ตักเสิร์ฟในถ้วยสวยๆนะคะ แล้วก็ ราดด้วยน้ำกะทิค่ะ น้ำกะทิ นี่ น่ารับประทานราดเยอะๆเลยนะคะ ก็จะอร่อยสุดๆ นี่และถ้าเราจะให้มันสวยงามกว่านี้ เราก็แต่งหน้าด้วยธัญพืชอีกสักนิดนึงนะคะ ลูกเกด ธัญพืชรวมค่ะเผากี้ สตรอเบอรี่ เม็ด พูดจัง เพื่อความสวยงามค่ะ ก็จะกลายเป็น สาคูธัญพืชแน่ๆนี่นั่นสวยงามมาก ได้เวลาชิมค่ะแงวแงวแงว ก็คลุกเคล้ามันให้เข้ากันนะคะ อันนี้คือสาคูแท้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันสีมันจะเป็นสีแบบสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ก็น่าทานมากค่ะ ชิมนะ กลมกล่อมค่ะ มือใหม่หัดทำครั้งแรกนะคะ ก็ มันก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็อร่อยดี พอเคี้ยวโดนลูกเกดโดนลำไยนะคะเพื่อนๆมันฟินฟินอร่อยมากเลยค่ะ กะทิแบบ อุ่นๆนะคะ หน้าหนาวด้วยเนาะสบายเลย ถ้าเรามีมะพร้าวอ่อนมากๆแล้วก็โรยไปตอนหลังได้นะ แต่มะพร้าวที่หนิงซื้อมาเนี่ย มันไม่อ่อนมากเท่าไหร่นะก็ไม่แก่มากก็เลย ใส่ไปเลย
ไม่เป็น หมู พี่ไม่เป็น
อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูดิ อันนี้เป็นเม็ดเป็นตากบนะคะ เนี่ยลองไปซื้อสาคูแท้นะคะ มันจะได้แบบแป้งธรรมชาติจากต้นสาคูเลยค่ะ กรรมวิธีก็ทำยากนะ มันจะค่อนข้างแพงหน่อย อันนี้ต้องขอบคุณคุณน้าที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ คุณน้าละส่งมาให้ อร่อยจริงๆอ่ะ ไม่ได้โม้นะเนี่ย แม่อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย แม่เท่าบอกอร่อย
กินจัง ลงน้ำในหมู
แม่เท่าชอบแต่
หวานมันเค็มเปรี้ยว
เราอย่าใส่น้ำตาลเยอะนะคะ มันจะหวานเกิน ใส่น้ำตาลในกะทินิดนึง แล้วก็น้ำตาลในนี้ก็ชิมเอาค่ะ ใครเป็นเบาหวานก็อย่าใส่มากนะ ทางที่ดีก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ โอเค ฟินเวอร์เลยค่ะ สาคูต้นของแท้ กะทิ
สาคูจากต้น
ไม่แท้ กะทิกล่องค่ะ
ต้นสาคูจากต้น
ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ